หนึ่งในคำที่ได้ยินบ่อยที่สุดนะครับ Heat Culture Culture วัฒนธรรมของทีม Miami Heat แล้วเราเคยคิดไหม ว่าไอ้ Heat Culture วัฒนธรรมของ Miami Heat หน้าตามเป็นยังไง เขาทำกันแบบไหน วัฒนธรรมองค์กรเป็นยังไง ถ้าอยากรู้ไปฟังกัน ใต้แป้น STORY Garypayton นะครับ การ์ดจอมป้องกันแห่งยุค 90 เนี่ย ได้ออกมาเผยความลับของ Heat Culture เจ้าตัวเนี่ยได้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยเคยถูก Patruley จีบ ตั้งแต่ปี 1996 และตั้งแต่เขายังอยู่ซูเปอร์โซนิกอยู่เลย แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาคิดว่าเขาน่าจะสร้างซูเปอร์โซนิกได้ดีกว่า เขาเลยไม่ไปอยู่กับ Patruley ก่อนที่ในช่วงท้ายอาชีพ อกหักจากเลเกอร์มา และก็ยังหวังจะได้แชมป์และในปี 2005 Patruley วกมาหา Garypayton ใหม่ และก็บอกว่าตอนนี้เขามีแช็คเขามีดเวนเวดเขามีเจสันวิลเลียม เขามีแองตวนวอลเกอร์ เขามีตัวดีๆเต็มไปหมดเลย พร้อมจะล่าแชมป์เพตันพร้อมจะมาอยู่กับไมอามี่ฮีทไหม ณ เวลานั้นเขาบอกว่ามันก็น่าสนใจนะ นี่อาจจะเป็นโอกาสได้แชมป์ของเจ้าตัวก็เป็นได้ สุดท้ายแล้วเนี่ย Garypayton เลือกย้ายไปอยู่ไมอามี่ฮีทและนั่นแหละคือการเริ่มต้นของ Heat Culture Heat Culture ที่คุณรู้จัก มันเรียบง่ายมากๆ เขาบอกว่า Heat Culture มีแค่ทำทุกอย่างให้ไปถึงเส้นชัย ถ้าคุณเดินไม่ได้ คุณก็ต้องคลาน ถ้าคลานไม่ได้คุณก็ต้องกระดึ๊บไปถึงเส้นชัย และก็ Miami Heat จะดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของคุณออกมา จะรีดไขมันในตัวคุณออกไปจนหมด จะเป็นนักบาสในหุ่นที่ดีที่สุด ในร่างที่ดีที่สุด ถ้าคุณได้ใส่ชุด Miami Heat และก็ทีมของเราเนี่ยจะทุ่มเทกันอย่างเต็มถังใส่กันหมดก๊อกในแต่ละเกม จะวิ่งขึ้นวิ่งลงกันจนกว่าจะหาไม่กันไปข้าง เรียกว่าสู้กันแบบถวายชีวิต และก็เขามองว่าฮีทเนี่ยจะแกะจุดอ่อนคุณจนหมด จนคุณเป็นร่างที่พร้อม และก็ลงไปขยี้คู่ต่อสู้ นี่คือวัฒนธรรมของฮีทมันเรียบง่ายมากๆ Garypayton ได้บอกว่าหลังจากที่เหมือนถูกอบรมเรียบร้อยแล้วว่าฮีทเนี่ยจะเป็น culture ยังไงนะ เขาเนี่ยก็เตรียมใจมาซ้อมอย่างเต็มที่ การซ้อมวันแรกพอรวมตัวกันเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย ทีมงาน Patruley พาไปดูหนังแล้วก็เปิดวิดีโอเรื่อง Glory Road ให้ดู Glory Road เนี่ยเป็นหนังในปี 1966 นะ เป็นทีมบาสในปี 1966 ทีมเนี้ย ไม่สามารถดึงตัวเก่งๆมาได้ ได้แต่ดึงผู้เล่นผิวสีมา และก็ทุกคนเนี่ยร่างกายดี แต่ทักษะเนี่ยจะต้องมาฝึก และทีมเนี่ยก็ฝึกอย่างหนักซ้อมอย่างหนัก เพื่อเอาชนะ และพวกเขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้ โดยเอาชนะผ่านทีมคนขาว แล้วก็เป็นทีมคนดำทีมแรกในประวัติศาสตร์ NCAA ซึ่ง โค้ช Patruley เนี่ยอยู่ในทีมเคนตักกี้ทีมที่แพ้ทีมทีมนี้นี่แหละ เขาเลยบอกว่าทุกคนเนี่ยรู้ความหมายมันหมด สุดท้ายแล้วเนี่ยวัฒนธรรมฮีทมันก็ไม่ใช่แค่การว่ารวมตัวกันแล้วมาดูหนังให้มันซึ้งใจนะ แต่มันเป็นการสื่อว่าการทำงานหนักจะพาให้คุณประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นเนี่ยในการฝึกซ้อม ทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยเอาแบบฝึกเหมือนที่ฝึกตอนม.2 เหมือนที่เล่นบาสตอนม.ต้นมาฝึก ให้ทุกคนสไลด์สไลด์สไลด์ป้องกัน แล้วก็ยืนดักแท็กปั้ง เพตันบอกว่าอึ้งมากๆ เฮ้ย มันได้ด้วยเหรอ เอาแบบฝึกแบบเด็กมาฝึกกับผู้เล่นระดับ NBA แต่เขามองไปรอบสนามเนี่ย ผู้เล่นทุกคนไม่มีข้อสงสัยไม่อิดไม่ออดทำตามคำสั่งโค้ชทั้งหมด เขาเลยบอกโหแม่งโคตรมันเลยว่ะทีมเนี้ย ไม่ว่าโค้ชจะบอกให้ทำอะไร ทุกคนแม่งทำหมด และ Garypayton ก็ชอบแบบฝึกนั้นมากๆ ไม่ว่าโค้ชจะสั่งอะไรก็ตาม ทุกคนไม่มีคำถาม และจะทำมันอย่างเต็มที่ นี่แหละอาจจะเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของ Miami Heat แล้วเพตันได้บอกต่อว่าเมื่อใครคนหนึ่งก้าวมาที่ Miami Heat เนี่ย ทีมงานสตาฟโค้ชจะสำรวจจุดอ่อนคุณทั้งหมด และก็เอาจุดอ่อนนั้นเนี่ยมาแกะออกมาแฉมาทำให้คนเห็น แล้วก็มาแก้จุดอ่อน ให้คุณเป็นนักบาสที่พร้อมที่สุด อีกหนึ่งคนที่สำคัญมากๆ นั่นคือ erikspoelstra เขาบอกว่าสโปเนี่ยโคตรสำคัญ วันที่เขาอยู่ที่ฮีทเนี่ยสโปยังเป็นแค่คนตัดเทป แต่เป็นคนตัดวิดีโอที่ออกมาซ้อมให้ดาเวนเวดคอยฝึกขาฝึกพลังกระโดดให้ดาเวนเวดและก็ไม่ได้แบบว่ามาวางกลวยมาบอกวิธีฝึก แล้วก็ไปนั่งดู เขาคอยประกบดาเวนเวดปั้นดาเวนเวดทำร่างกายกับดาเวนเวดมาตลอด สโปก็เป็นหนึ่งคนสำคัญใน Heat Culture Garypayton นะครับได้แชร์อีกหนึ่งเรื่องนะ เขาบอกว่าคนที่มาอยู่ใน Heat Culture เนี่ย มันก็มีหลายคนที่ซื้อระบบกับไม่ซื้อระบบ เขาบอกว่าลองดูได้เลยว่ามีผู้เล่น Heat บางคนอยู่ใน Heat ก็ไม่ได้เปลี่ยนไป เพราะเขาไม่เชื่อ แต่หลายคนที่เป็นผู้เล่นธรรมดาทั่วไป ก็มาเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งในระบบ Heat Culture เพียงแค่ว่าคุณเชื่อมัน และพร้อมจะถวายชีวิตให้มันหรือไม่เท่านั้นเอง เพตันได้บอกว่าในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับฮีทเนี่ยในทีมจะมีกล่องตรงกลางอยู่ใน locker room ในกล่องนี้มันเป็นสัญญาใจของผู้เล่นทุกคน ทุกคนจะเอาของมีค่าที่สุดของตัวเองมากองรวมกัน บางคนก็เป็นสร้อย บางคนก็เป็นเพชร บางคนก็เป็นนาฬิกา ตัวเขาเองเนี่ยเอารูปครอบครัวมันสำคัญกับหัวใจเขามาก เอาไปกองรวมกับเพื่อน แล้วทุกครั้งเวลายากลำบาก ทุกคนจะนึกถึงกล่องนี้ ในกล่องนี้มันเป็นของที่มีความหมายกับทุกคน ทุกคนสู้เพื่อรักษากล่องนี้ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้เล่นฮีท และก็ Garypayton ได้เล่าหนึ่งเรื่องนะครับ ที่มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ในรอบชิงชนะเลิศในปี 2006 ที่เจอกับดัลลัสมาวลิก ตอนนั้นเนี่ยดัลลัสนำไปก่อน 2 เกม ในเกมที่ 3 เข้าสู่ quarter 4 ตอนท้ายและ ตอนนั้นเนี่ยทีมยังโดนนำ 12 แต้ม เหลือ 6 นาที แล้วดัลลัสมาวลิกยิงไม่หลุดเลย top form มากๆ โอกาสที่ฮีทจะแพ้มีสูงมากๆ ณ เวลานั้น Patruley ได้ขอเวลานอกเพื่อเป็นการตัดเกม และได้พูดคุยกับลูกทีมว่า เฮ้ย เอาละ ตอนนี้เราตามอยู่ 2-0 ให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจเลย อยากจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าอยากจะพอแค่นี้ก็ถอดใจ แต่ถ้าอยากจะไปต่อ อยากจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ ขอให้ทุกคนทั้งทีมเนี่ยควักหัวใจออกมากองรวมกัน แล้วก็ใส่หมวกแล้วออกไปลุย ออกไปลุยแบบสุดตัวเลย ออกไปลุยแบบถวายหัว เราทุกคนเนี่ยเอาใจมารวมกันแล้ว แล้วก็ลุยกันให้สุด เกมนั้นสุดท้ายแล้วไมอามี่ฮีทพลิกกลับมาชนะได้เป็น 2-1 และหลังจากนั้นพวกเขาชนะ 4 เกมรวด คว้าแชมป์ในปีนั้น เขาบอกว่า ไมอามี่ฮีทหรือ Heat Culture เนี่ยฮีทมักเป็นทีมที่ทุกคนมองข้ามมาโดยตลอด เป็นทีมที่คนไม่เห็นหัว ไม่เคยมีใครวางฮีทไว้เป็นทีมตัวเต็ง เขาจะมองข้ามฮีทตลอด แต่ว่าด้วยวัฒนธรรม Heat Culture การสู้ถวายหัว วิ่งจนสุดตัว ถ้าไม่เหนื่อย สายตัวไม่ขาด เราก็จะไม่หยุด เราจะเอาหัวใจมากองรวมกัน และลุยไปพร้อมกัน นี่แหละวัฒนธรรมของฮีทที่ทำให้พวกเขายืนหยัดมาโดยตลอด